เป็นหมด แล้วยิ่งขายขายของนะบอกเลยขายยากมากตอนเนี้ย แม่ค้าออนไลน์อ่ะเพราะ Facebook ปรับอัลกอริทึม แล้วทั่วประเทศคนบ่นกันครับ เออคนบ่นกัน <coughs> ปรับบ่อยมากเลย ออกเอารีบจิ้มนะลิงก์ข้างล่างปล่อยให้แล้วสี่โมงครึ่งเดี๋ยวปล่อยให้จะไปแล้วนะจ๊ะ ผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆมันเป็นการปรับอัลกอริทึมนะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาข่าวให้ดู เนี่ยเขาบอกว่า <coughs> คงเป็นข่าวใหญ่สุดของวันนี้แหละเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าตั้งแต่มีการปรับอัลกอริทึมตัวใหม่ของ Facebook เมื่อเดือนพฤษภาคมส่งผลให้ยอดการเข้าถึงเพจลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแล้วแหละที่พักหลังๆมานี้มีคนบ่นว่าเพจเงียบหรือแม้กระทั่ง ผมเองยังถูกปิดกั้นการมองเห็น นี่นี่คือเหตุผลมันปรับอัลกอริทึมแล้วทำให้คนเห็นน้อยก็คือมันเป็นการเสี่ยงเนี่ย นี่ไงข่าว เพราะว่าผมไม่ค่อยสะดวกวันนี้แต่ว่า เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปเถอะจริง ทำทำแล้วมีความสุขเราก็ทำไปเลย เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนี่คือ
สาธุสาธุค่ะ เออหนูเฮ็ดถูกอยู่ดอก หนูทำถูกอยู่ดอกถูกแล้วแหละ เด้อ ต่องวดต่องวด เจ็ดสิบเจ็ดคนนะคะกลุ่มจริง จะอยู่ ที่หนูปักลิงก์ให้เลย ถือบ่ว่าแม่ ไม่ได้ตามรัฐบาลมาซื้อลาวค่ะมันบอกอุ้ยบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง หนูทำถูกแล้วเนาะ เอออันนี้มันสิบหกเนาะสิบหกพฤศ สองพฤศ เมษา ล็อตกับพ่อเด้อ หาซื้อล็อตแต่โตเน้นเดี๋ยวล่อ ขอแม่นหนูอยากได้คือเก่าศูนย์สามนี่แม่เออ มักซื้อเอา บ่มักผ่านโหลด ตัวเดียวเด้อ ต่องวด แม่นละถือแล้วล่ะแม่ถือแล้วล่ะ สิบ่มีศูนย์เห็นบ่มีอีกแล้ว ศูนย์อยู่นี่จักงวดแล้วแม่ว่าห้างวด ห้างวดเนาะ อืมห้างวด นะคะห้างวด ห้าน้อยหนูบ่ได้ไลฟ์สดเด้อลาวหนูก็ไลฟ์สดอยู่ แต่ว่ากะสิบ่ได้ไลฟ์คือเก่าดอก แม่นแม่น อยากถือว่าสันโอ้ยไผก็อยากถือแม่เอ้ยหนูแต่หนูก็ยังถือหนูก็ยังอยากถือ รอดไหมนะ หกร้อยห้าสิบป้าดหกร้อยเลยตีหนูก็ลืมเบิ่ง สะดุดไหม พี่เอานะเดี๋ยวจะว่าลาวฮานอยอย่างนี้ไม่ใช่เด้อ อ่ะ พร้อมพิมพ์พร้อมแล้วหนูให้แคปแล้ว วันนี้โอ้ยเดี๋ยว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  เอา มันแห่งสิได้รู้ ว่าเฮาเฮาบอกกันเวลาใดลงเวลาไหน วันที่เท่าไหร่ที่เราบอกกันแคปหน้าจอคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ เอาคือบ่แคป อืม โอเคไปนี่สัตว์บอสัตว์อยู่เนาะ หนูจะทุกทุกวันหนูจะบอกวันที่ด้วยเด้อ หนูจะบอกวันที่ด้วย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตองวดเด้อคุณแม่เด้อ ตองวดต่อใจเด้อ ถือกระบ้ากันไปเฮาฟุกถือกระบ้ากันไปคันเฮาบ่ฟุกถือกะเหงาตอกซอกคือเก่า